สวัสดีครับ ก็วันนี้มาตกปลาแถวบ้านครับ เป็นวันเสาร์วันที่อะไรนะ
15
15นะครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติแถวบ้านแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีเบ็ดสองคัน ชิงหลิวคันหนึ่ง แค่นี้ครับ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ดึงมาครับ ดึงมา โอเค โอเค ดูเทียบ โอ้โหท้องแน่นอนรุ่นนี้อู้สวยใสสวย ชิงหลิวครับ มานี่มานี่หนุ่ม นี่ครับ นี่ครับ
ใสสวย
ท้องทั้งนั้น เต็มปากเต็มคำ
ดูท้องป่องครับ มีคนตก
ดูตีฟ
<laughs>
ครับนี้
ลิ้นโจเลย
ไม่มีไอ้ที่ตักเหรอโอ้
ไม่มีเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
โห โอ้แม่งเอ้ย
เลิกคันนันติดอ่ะ
นี่ โอเคครับมาครับมาครับ
เลยมัวเลยมัวโอ้โมกี่กวย โอ้โมกี่กวย
เราไปดูปลาดู มาครับ
หลุดนะ
เอาหนึ่งสอง หยิบ
เฮ้ ปล่อยเลย
ชิงเหลียวครับสวยๆครับ ประมาณไอ้นี่
ครับฝ่ามือ
ครึ่งโลได้ไหม
4 ขีด 5 ขีดเนี่ยครับ
โอเคครับ ติดปลาอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไซส์โอเคอยู่
นะครับ
ไซส์โอ้โห ใหญ่อยู่ ไม่จับยังไง โยนลึกมันไม่กินครับมันกินริมฝั่ง ไอ้หยิบ ใหญ่เอ้ยกระดุย นี่ เลิกเลิก โอ้โหโอเคอยู่ไซส์นี้ ไซส์สวยครับ
เริ่มเกรงใจนะครับเตี้ยด้วย ครับตัวที่เท่าไรก็ไม่รู้นะครับ
น่าจะเป็นปลา
ปลาขาวไทย ใช่ไหม
ไทยอันนี้ปลาไทย
ปลาอีไทยปลาอีไทยมั้ง ใสสวย
ไซส์สวย
ลองต้มครับเนี่ย
น่าจะไข่ด้วยนะ
โอ้โหเต็มท้อง ยายชอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปให้ยายต้ม
ไซส์เอ้ยคุณหนุ่ย
ใช้กำลังสวยครับ ครับ แล้วระบุเด้อ ปะเราเกิดยัน
อุ้ยตัวใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
อุ้ย
อุ้ยใหญ่โอ้โห มา
ปลาเข้าปลาเข้าครับ
ป่าเข้าน่าจะหนีมาแล้วตอนนี้ มาครับมาตัวใหญ่อยู่ครับ ไซส์โอเคเลยครับตัวนี้ เฮ้ย หลุดเปล่าวะ หลุด
นี่
ปลาหนีแน่นอนครับ เข้าเต็มปากเต็มคำครับจวกจวกอยู่นั่นโอ้โห เป็นไงโลกนี้เล่นไปเล่นไป เดี๋ยวก็หนีครับ <laughs> มาไม่มีที่ตักครับวันนี้
ไม่ได้มาไม่คิดว่าจะได้ ขนาด
นะครับโอ้ไซส์สวยครับเนี่ย
ตัวกัน เฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
น่าจะเป็นปลานิลครับ
อุ้ย
โอเคไซส์โอเคเลยครับ ก็น้อย
กนุยกนุยนู่ได้เฮ้ยโนเพลย์ใช่ไหม
ใช่ ครับตัวนี้กินแปลกๆครับ ถูกทั้งปากถือทั้งหาง เนี่ยฮะไซส์สวย ตะเพียนฮะกินเงียบๆครับ กินเงียบๆยกมาถูกติดหัวติดหาง กระดิ่งไม่สั่นนะฮะเนี่ย ไซส์สวยฮะ ปลานิลครับตัวนี้ มา ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ปลานิล นะฮะ นี่ฮะ ไซส์กำลังสวย ไซส์สวย ไปครับ ไซส์สวย ว่าจะดึงมาเปลี่ยนเหยื่อ กินเงียบๆไซส์สวยครับท้องด้วยนะมีไข่นั่น มาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้าน ไม่เยอะครับแต่ไซส์ดี ประมาณ
ใส่สวยทั้งนั้น
4-5 โล
โอ้ตัดรถทาง ครับก็ผลงานในวันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับก็เป็นปลานิล
กี่ตัวนะเน้น6
6ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนประมาณ
4
4ตัวแล้วก็ปลาหมอตะกับ
อีก 2 อีไทย
2 ปลาอีไทย
6 ตัว
6 ตัวครับก็แค่นี้ครับวันนี้
หมาน
ม
เดี๋ยัวคลิปหน้าดีกว่า
น เดี๋ยวทริปหน้าจะไป ที่ไหนตอนไหนก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ